อยากไปหาปลาหาปอมเมไปก่ยบุญก่ยบัเจมเน่หาเอเลนเอ่าหนัไปกินเพียกินเน่

ปลาดิบจิ้เนื้อปลาไฟเผากรเียมจิกจิ้เนื้อกินเหล้าหลวงหลวงลืมมดจิ้ไผ่จิ้วไผอันดนอนี้เนื้อบานี้พุ่งแต่ผนี่เฮาล้อไอซีดไอซเนือนั่นถึงว่าแล้วเม้าเหล้าหลวงหลวงลืมมดจิ้วไผ่จิ้ไผ่เขาอว่านองไปองจากปอันนี้ไงฮะองค์หลวงสวัสดีทานอุสมวันสวัสดีท่านอุสมวันค่ะ ไา่บายทนผู้สมก่อนวันจีจ้าวันดีจ้าทุกคนค่ะขอกล้องให้ก่นทุกคนค่ะบายบายค่ะ